สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ผมโปรเจ๋งสัตวัฒน์ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเบื้องลึกเบื้องหลังของทาง Maxpine International Thailand เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้คุณฟังว่าที่มาที่ไปของบริษัท Maxpine International Thailand เนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากให้ดูฟังก์ชันของทาง Maxpine ก่อนว่ามีอะไรอยู่บ้าง นะ นอกจากเราจะมีแผนการตลาดที่ทรงพลังแถม ให้ค่าคอมมิชชั่นเนี่ยสมเหตุสมผลกับคนที่เป็น distributor ที่เขาควรจะได้รับ เรายังมีเรื่องของการ training ที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างแข็งแรงมากๆ เพราะว่าเราจะอยู่ในกลุ่มของการดูแลและรักษา ที่สำคัญข้อเด่นของเราเลยของ Maxpine Thailand เนี่ยคือเรามีอบรมทางด้านออนไลน์ให้คุณด้วย ไม่ว่าจะมีทั้งคลิป มีทั้งเว็บที่เป็น Affiliate ให้กับทุกคนได้ส่ง แถมยังมีเรียนการทำ ad โฆษณา ถือว่า Maxpine Thailand เนี่ยนะครับครบวงจรในเรื่องทั้งแผนการจ่ายและผลิตภัณฑ์ และก็ระบบ training ทีนี้ Maxpine International เนี่ยครับ สำนักงานใหญ่เนี่ยอยู่ที่ประเทศมาเลเซียนะครับผมเนี่ยได้ไปเห็นและได้ไปเยี่ยมเยียนมาแล้ว ผมมีคลิปให้คุณได้ติดตามนะครับผม ต่อมาคือ บริษัท Maxpine เนี่ยนะครับยังมี เรื่องของสถาบันวิจัย และเรื่องของโรงงานที่เป็นของตัวเองด้วย ฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าที่มาที่ไปของ Maxpine International เนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไงนะครับสำนักงานที่นี่นะครับ Maxpine International Holding เนี่ยนะครับก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันแปด นะระยะเวลาตอนนี้ก็ผ่านมาเข้าปีที่ สิบหก แล้วนะครับ ผลิตสินค้าที่อยู่ในกลุ่ม สารตั้งต้นของมะรุมอินเดีย มะรุมสายพันธุ์ที่ชื่อว่าโมริงกาโอลิเฟล่านะครับ เป็นผู้ผลิตสินค้าตัวนี้หลายสิบรายการ ที่นำส่งนำขายสารตั้งต้นรวมถึงผลิตเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยให้กับหลายประเทศมานานถึง สิบหก ปีแล้ว นะ เรายังมี Sky Resort ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งเก้า เก้าหนึ่ง เลยนะครับ ตอนนี้ก็ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วครับ สามสิบสาม ปีแล้วนะครับ Sky Resort เนี่ยเป็นบริษัทแรก ของทางต้นสังกัดของ Maxpine เลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นสถาบันวิจัยที่คิดค้น พัฒนาต่อยอด จาก เขาเรียกว่า สถาบันที่อยู่ทางด้านต่างประเทศทางด้านยุโรปเนี่ยให้เรามาวิจัยที่นานมากแล้วนะครับเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยธุรกิจของตัว Maxpine เนี่ยมาจากงานวิจัยนะครับและผลิตสารตั้งต้น ต่อมาอีก สิบหก ปีให้หลังเนี่ยนะครับ ก็ได้มี Sky Nutraceutical ก็คือโรงงานที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของความงาม และโรงงานนี้ยังอยู่ในสายการผลิตเป็น sub ให้กับตัวสถาบันวิจัยด้วยสอง สอง สองที่นี้นะครับ ผมก็ไปเยี่ยมมาแล้วเหมือนกันนะผมไปดูมาแล้ว ต่อมาครับ รวมองค์รวมทั้งหมดเนี่ยของทางตัว Maxpine คือมีสถาบันวิจัยเอง สามารถวิจัยพัฒนาควบคุมการผลิต รวมถึงสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆได้ เพราะอะไรครับ เรามีสถาบันวิจัยที่คิดค้นสารตั้งต้นใหม่ๆตลอดเวลานะอ่ะเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของ Maxpine International กันนะครับ ท่านนี้เป็น ซี อี โอ นะครับ ดาโตตันฮอกเคงนะ ท่านมีประสบการณ์การทำอุตสาหกรรม โอ อี เอ็ม คือเป็นผู้รับผลิตเนี่ยมีมามากกว่า สามสิบ ปี ยังเป็นที่ปรึกษาและพัฒนาให้กับแบรนด์ดังๆในมาเลเซียเยอะแยะมากมาย และยังมีแบรนด์ร้านทำผมที่เก่าแก่มากๆ อย่างพีมาโอริโก้ด้วยนะครับผม ท่านเป็นทั้งผู้ก่อตั้ง Sky Resort และ Sky Nutraceutical นั่นเอง สำหรับท่านนี้นะครับเป็นภรรยาท่านประธานนะครับ ตำแหน่งก็คือ Chief Operating Officer เป็น เอ็ม ดี เอ็ม ท่านคุณไอรีนนะครับ ท่านเป็นผู้ริเริ่มนะครับในเรื่องของการสักคิ้วในมาเลเซียมานานมาก เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับ global ของมาเลเซีย โดยเฉพาะเรื่องของความงามนะ ท่านมีตำแหน่งเป็นเขาเรียกผู้ร่วมก่อตั้งทั้ง Sky Resort และ Sky Nutraceutical ที่สำคัญคำว่า Origo เนี่ยยังเป็นแบรนด์เรื่องของสินค้าความงาม มีมากกว่า หนึ่งร้อย เอส เค ยู นะครับ ประสบการณ์ในด้านความงามของท่านเนี่ยอยู่ในไลน์เกี่ยวกับ Beauty เนี่ยมากว่า สามสิบห้า ปี อยู่ในไลน์ของ เอ็ม แอล เอ็ม มากว่า สิบ ปีนะ และก็อยู่ในไลน์อุตสาหกรรมที่เรียกว่า เอฟ เอ็ม เอ่อ ซี จี เนี่ยมากว่า ห้า ปี ฉะนั้นในเรื่องของความงามเนี่ยยังเป็นเขาเรียกกรรมการสมาคมความงามของมาเลเซียด้วยนะครับผม ดูท่านต่อมานะท่านนี้เนี่ยจะมีส่วนร่วมที่ใกล้ชิดกับคนไทยมากที่สุดเลยนะครับ ท่านมีตำแหน่งเป็น International Business Development Director คุณมูรินโญ่นั่นเองนะครับ ท่านนี้ทำงานร่วมกับทางผมนะครับ จะเป็นคน cooperate ใน ห้า ประเทศนี้เลยนะ แล้วก็อยู่ในแวดวงของธุรกิจเกี่ยวกับอุตสาหกรรมสุขภาพความงาม เอ็ม แอล เอ็ม มามากกว่า ยี่สิบ ปี คือคร่ำหวอดเลยนะครับ และอยู่ในบริษัทที่โด่งดังมาก่อน ท่านจะโด่งดังในฝั่งทางยุโรปทางเอเชียเนี่ยก็เลยอาจจะไม่เคยค่อยได้ยินเท่าไหร่นะมีองค์กรต้องดูแลคนมากกว่า สิบสาม ประเทศ มากกว่า แปดหมื่น คน มีการสับจัดสัมมนาผ่านตามาแล้วมากกว่า สามร้อย ครั้งนะครับ ฉะนั้นเรื่องของงานสัมมนาเรื่องของฟังก์ชันนะครับ ท่านนี้เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยนะอยู่มานานมาก ต่อมานะครับ เรามาดู award หมายถึงรางวัลต่างๆที่ทำให้ทุกท่านเนี่ยไว้วางใจเกี่ยวกับสินค้าของ Maxpine อันดับแรกเลยนะครับ ตัว Maxpine ที่เป็นสคบเนี่ยจดมานาน สอง ปีแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี หกห้า ฉะนั้นท่านไม่ต้องกลัวเลยว่าการทำงานกับเราเนี่ยเข้ามาเนี่ยบริษัทยังไม่มีสคบนะ ยังไม่มีอย.นะ ยังไม่มีสถานที่เก็บ ฉะนั้นทำไปวันไปไม่รู้ท่านไหนจะเข้ามาจับนะครับ ต่อมาครับ Maxpine Thailand เนี่ยตัวบริษัท ดี บี ดี เรามี license เราจดเรียบร้อยนะครับ Multi Level Marketing License เรามีแล้วนะครับ เรื่องของ Import License ก็คือนำเข้าสินค้านะครับ เราจดไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วเรายังมีมาตรฐานที่เป็น license อีกมากมาย ฮาลาลเรามีนะฮาลาลเนี่ยเราเป็นฮาลาลที่ใช้ในสากลทุกโลกเลยนะ เราสามารถส่งสินค้าของ Maxpine เนี่ยไปประเทศกลุ่มอาหรับได้สบายๆ สินค้าเราเนี่ยนะครับยังมี two million product insurance หมายถึงว่าสินค้าเราเนี่ยนะครับมีประกันสำหรับผู้ที่กินแล้วมีความผิดปกติหรือ accident หรือ side effect เนี่ยนะครับ วงเงินประกันตัวนี้นะครับถึง สอง ล้านนะครับผม สอง ล้านนะ แล้วเรายังมี Global Super Excellent Brand Award นั่นหมายถึง Maxpine เนี่ยนะครับ ชื่อ Maxpine เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ได้รับการการันตีว่าเป็น Global Super เราอุตสาหกรรมของของทาง Maxpine เนี่ยนะครับ มีใบ Certificate มีใบ เอส เอ็ม อี เยอะแยะมากมาย ที่ผมไปดูมาเนี่ยที่มาเลเซียสำนักงานใหญ่นะครับ ทั้งตัว Maxpine และตัวสินค้าเนี่ยนะใบเขาเนี่ยนะกองใส่กะละมังได้เลย เพราะว่าติดเต็มฝาผนัง มีทั้งเป็นตัวสินค้า เป็นตัวสถาบันวิจัย เป็นตัวโรงงาน และเป็นตัวทั้งบริษัท อย่างอันนี้เป็นต้น อันนี้จะเป็น Sky Nutraceutical คือ จี เอ็ม พี มาตรฐานการผลิต และ ไอ เอส โอ คือมาตรฐานของโรงงานเรามีนะครับ และตัวที่เป็น Result คือเป็นสถาบันวิจัยที่เป็นคนคิดค้นแล้วก็ให้ทาง Sky Nutraceutical เป็นคนผลิตให้กับ Maxpine เนี่ยเราก็มีทั้ง จี เอ็ม พี และมาตรฐานของเขาเรียก Food and Safety นะมาตรฐานของโรงงานและสถาบันวิจัยเราเนี่ยเยอะมากนะครับ Maxpine เนี่ยมีอยู่ ห้า ประเทศ มาเลเซีย ตุรกี สิงคโปร์ อินโด และไทย แต่มีกลุ่มลูกค้าที่เขาทานเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าของทาง Maxpine เนี่ยมีมากกว่า ยี่สิบ ประเทศนะครับ ตอนนี้กำลังจะขยายไปยุโรปมากขึ้น แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยจะครอบคลุมพื้นที่ภาคพื้นเอเชีย ตอนนี้มากกว่า ยี่สิบ ประเทศแล้วนะฮะ ฉะนั้นสินค้าของเราเนี่ยมีมานานมาก แต่ Maxpine เนี่ยเพิ่งเข้ามาเปิดทำการในประเทศไทยได้ไม่นานนี้นะ ฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยนะครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับโปรไฟล์ของบริษัทคร่าวๆ ท่านไหนสนใจอยากจะร่วมงาน หรือมีโอกาสไปดูด้วยตาตัวเองได้ยิ่งดีนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้ผมขอทำการจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณและติดตามผมในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ